ความขี้ค้านความเมยความเฟลหรือเขาเจ้าห้องว่าการเบิร์นเอาในการเหฮดเวียการเมิดไฟะนะเมื่อนี้เนาะหลายๆคนนี่นะเคยเจอเคยเป็นซึ่งตัวครูตรุกตาเองครูก็เคยเป็นคือกันฉะนั้นแล้วครูจะมาแกะหอยให้เบิ่งว่า เป็นอีหยังจึงเหตุให้คนเกิดมีอาการสิ่งนี้เกิดขึ้นสิ่งที่ครูเห็นนะมีอยู่สสิ่ง3สิ่งที่เหตุให้คนเป็นแบบนี้สิ่งที่1คือการคาดเป้าหมายเป้าหมายตัเวียกงานเป้าหมายต่อเวียกง,งานตัวนี้นี่นะบางคนนี่เนาะบบมีเป้าหมายอย่างให้กับเวียกที่ตัวเองเหตุเลยแบบว่าเบิ่งไปแล้วบ่เห็นแสงสว่างให้กับเวียกตัวนี้นะยางเช่นยกตัวอยา่างบางคนเหตุเวียกเกี่ยวกับแบบว่าเป็นพนักงานประจํา เงินเดือนเท่าเดิมงานเพิ่มเท่าตัวพาลาทวงหัวเจ้าตัวรอดได้จังไหนแล้วมันเห็ดแบบให้เห็ดซาวซามเย็นซามเห็ดไปวันๆพอเห็ดไันวันๆสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือมันบมีแบบแผนอย่างให้กับชีวิตมันเหมือนหาเงินสิ้นเดือนสิ้นใจนะได้แต่แบบนั้นเห็ดไปแบบนั้นเลย,เลยแล้วมันมีเป้าหมายอย่างให้ตัวเองตื่นเศร้ามากกับไปเห็ดเปียกคํมมากกับ,กบมาเฮือนมันเป็นแบบนี้พอมันเป็นแบบนี้ปุ๊บมันนับเดือนนับวันนับปีมันเหตุให้เกิดการเบิร์นเอา เพราะว่ามันเบิ่งว่าเห็นแสงสว่างในชีวิตมันมันเป็นแบบนั้นมันก็เลยเหตุให้ท่อให้เมยให้เฟลกับชีวิตฉะนั้นแล้วทางแก้ในตรงนี้สําหรับครูวาครูกันแนะนําให้เจ้าซกอกเบิ่งดูว่ามีเวียดแห่ใดที่จะมีเวียกเสริมให้เจ้าเห็ดบอ่ออย่างเ้นในยุคนี้มันก็มีหลายอ่านเนาะแบบว่าอย่างเ้นเห็ดออนไลน์บ่อหรือว่าเห็ดเวียกเสริมแนวอื่นบอที่จะเห็ดใ้เจ้าพอที่จะมีทางออกทางอื่นที่จะเห็ดใ้มันได้เงินเข้ามาที่บเมนทางเดียวที่แบบ เห็ดกินไปวันๆเพื่อเอาชีวิตรอดวันๆเพราะว่ามนุษย์เฮ้านี่นะโบโตกระตายมีแค่2สิ่งนี่และสิ่งที่2คือเห็ดเวียกทีตัวเองบ่มมักและทนเห็ดไปเพื่อเงินซื้อๆเห็ดไปซื้อๆเห็ดไปแบบนั้นแหละเรื่อยๆอันนี้ก็จะตกอยู่ในกลุ่มพนักงานประจําคือกันเห็ดไปเรื่อยๆเห็ดไปเรื่อยๆเหมือนว่าเห็ด เฮ็ดบากกลไล่เวียกี่นะเพหน้าในี่ไส้ปัน่นเฮ็ดเวียกปั่นสุกพักเฮ็ดทุกนาทีเฮ็ดทุกตำแหน่งเฮ็ดทุกตำแหน่งเลยมันก็เลยเฮ็ดให้เราเนี่ยน,นะรู้สึกว่าเป็นอย่างค่อยต้องมาเฮ็ดเวียกมาสร้างฝันให้คนอื่นคนอื่นน่ะรวยเอารวยเอาแต่ค่อยเนี่ยนะเฮ็ดเวียกถูกสิตายแต่ได้เงินซัมนี่เนี่ยมันมันเฮ็ดให้เบิร์นเอาเพราะสิ่งเหล่านี้ <S <S ฉะนั้นแล้วหนะในจุดนี้ตุ๊กตาจะบอกว่า มือนี้เจ้าเห็ดเวียกเพื่อเงินเงินซื้อๆนะมันจะได้เจ้าเบิร์นเอาแต่บางคนเนาะคิดว่าบ่มีทางไปบ่มีทางไปต้องได้ทนเห็ดเวียกกับสิ่งนี้คอยเห็ดมาหาปีสิบปีแล้วคอยบ่มีทางอื่นที่จะไปคอยได้เงินเดือนละห่านกีบแล้วคอยนี่จะบ่มีทางอื่นไปถ้าออกเวียหนีก็สะได้เงินบนอื่นก็อาจจะบ่มีบนห้องหับหรือว่าไปเห็ดอันอื่นมันจะบนรอดซึ่ง ครูตุกตาบ่าอยากให้เจ้ามีข้อจํากัดให้ตัวเองแค่สัมนี้ความจริงแล้วคนเฮานี่นะมีทางออกหลายทางบบได้จําเป็นต้องออกเรียกประจําปัจจุบันท่านด่วนตอนนี้แต่เจ้าอาจจะหาแนวอื่นที่มาเสริมแล้วมาเหตุไปเหตุไปแล้วในเมื้อหนึ่งเจ้าถักสิฮู้เอกดอกว่าเจ้าจะไปทางใดจะเห็ุเวียกประจําตลอดชีวิตหรือว่าเหตุควบคู่กันไปเรื่อยๆหรือเจ้าจะออกมาเหตุเวียกแนวอื่นที่เจ้าอยากเหตุฉะนั้นแล้วหนะสิ่งที่ครูแนะนําก็คือแนะนําให้เปิดโอกาสให้ตัวเองหม่ว่า เปิดมีอย่างแดที่คอยต้องลองใหม่คอยต้องศึกษาเรื่องใหม่บอต้องศึกษาอันอื่นบอที่จะไปเหตุแนวอื่นบ้างบอรตรงนี้สําคัญเจ้ามีคนหนึ่งที่มาเคยมาลงกับครูตุ๊กตาแล้วบอกครูว่าคอยเหตุเบี้ยอยู่องค์กรองค์กรหนึ่งซึ่งเป็นองค์กรที่ใหญ่เลยแถวเว้าก็คือหู้เลยว่าซื้ออย่างอยู่ในประเทศลาวเขาแล้วาลาว,วนี่นะ เห็ดเบี line, hey, line ้ยกหลายแท้หลายว่าวันเสาร์กับโบได้พักวันอาทิตย์ก็ได้พักแต่เคืองมือและเห็ดเบี้กหันมาเป็นสิบปีัพราหน้าก็ให้เห็ดเบี้กหลายจนแบบบุมีเวลาพักผ่อนครอบครัวจนมีปัญหาสามีจนว้าไห้ว่าเจ้านี่เห็ดแต่เวียกแล้วเวลาไปใส่กับบุมีเวลาได้ไปน้ำคนอื่นบบมีเวลาให้ลูกให้เต้ากับกะคำไปกะเศราบุมีเวลาพักผ่อนแล้วมันเห็ดไห้เล้านี้เกิดอาการแบบมีปัญหาละหองละแห่งกับครอบครัวมาโดยตลอดมันเห็ดไห้ จิตวิญญาณของเรามันห่อเหี่ยวมันบ่มีอีหยังที่จะเติมเต็มในชีวิตเหตุไปกับมีแต่พอได้กิจสิ้นเดือนมาได้เงินกลางเดือนไปเริ่มเงินเมื่อสิ้นเดือนไปเงินใหม่ออกมันเป็นแบบนี้บ่มีเงินเก็บเงินทอนเห็นบ่สุดท้ายแล้วมนุษย์เทานะมันต้องการ่ยต้องการความเติบโตเจ้าท้ามื้อนี้เจ้าบ่มีความเติบโตเจ้าก็จะเป็นเหมือนสาวคนนี้นี่แหละที่เรามาลบกับรูตุกตานี่แหละฉะนั้นแล้วตัวเจ้าเองจําเป็นต้องได้ศึกษาสิ่งใหม่พัฒนาตัวเองให้เต็ พัฒนาขึ้นพัฒนาขึ้นแล้วมีทางเลือกให้ตัวเองหลายๆคนเนี่ยคิดว่าตัวเองมีทางเลือกแค่เจ้าบนเลือกทางที่จะซอกบังว่ามีทางไหนแดแค่นั้นเองเจา้าและข้อที่สามข้อที่สามนี่ครูเคยเป็น work l i f ล b น l a n c บ่มีเทปแต่เวียบโ่มีให้รางวัลีกอย่างตัวเองบ่มีให้รางวัลตัวเองได้ไปพักผ่อนบ่อนุญาตให้ตัวเองพักผ่อนบ่อนุญาตให้ของขวัญชีวิตตัวเอง เฮ็ดอย่างเดียว head, head เฮ็ดเฮ็ดเพื่อคนนั่นเฮ็ดเพื่อคนนี้ลูกข่อยต้องมีผัวข่อยต้องได้ทุกอย่างเพื่อคนอื่นหมดเลยแต่ยกเว้นนี่เฮาผูวนี้เฮาลืมตัวเองเฮาลืมหางกก่เฮาเฮาลืมว่าเฮาต้องกินอาหารดีๆเฮาลืมว่าเฮาต้องนุงเสื้อผ้าที่ดีเฮาลืมว่าเฮาต้องหักษาจิตใจเฮาเฮาลืมว่าเฮาต้องได้พักผ่อนที่มันเป็นผักแท้แท่ที่แม่นเออไปสิ่งนี้เพราะว่าลูกอยากไปเออไปสิ่งนั่นเพราะว่าผัวอยากไป ตัวเขาเนี่นะเขาอยากไปใส่เขาอยากกินนย่ยงเขาต้องให้ตัวเองบ้างสิ่งเรานี้แหละทีหลายๆคนบอสมวยสุขให้ตัวเองว่าจริงซะแล้วมันเหตุให้จิตวิญญาณเขานี่มันมันเครียดพอกเจ้ามันเครียดมันแบบมันน้อยใจตัวเองเขานี่แหละน้อยใจให้ตัวเขาเองลึกๆข้างในหัวใจเขามันเลยเหตุให้บบมีเวิร์กไรบรรลานบบมีการที่แบบ เห็ดเวียกก็ต้องเห็ดนาทีแมวก็ต้องเห็ดผัวคอยก็ต้องได้ยูดีกินนี้คอยต้องเชื่อผัวเพื่อลูกแก่มันเห็ดให้ตั๋วเจ้าเอกนะมันมันห่อเหี่ยวเจ้าต้องมีตั๋วเองเจ้าต้องมีครอบครัวเจ้าต้องมีลูกเจ้าต้องมีผัวเจ้าต้องมีเจ้าต้องหักตั๋วเจ้านําทุกอย่างมันคือวงกลมถ้าเจ้าเติม เติมทุกวงกลมของเจ้าให้มันเป็นความบนลานหัฮะนะทั้งเวียดทั้งงานทั้งตัวเองทั้งครอบครัวทุกอย่างมันเต็มมันอยู่ในบอลที่พอเหมาะพอดีชีวิตเจ้ามันจะบเครียดชีวิตเจ้ามันจะบ่เบิร์นเอามันจะบ่แบบไฟตกแต่ก่อนนี่ครูไฟตกตลอดแต่พอเขาได้เริ่มมาเข้าใจว่าเราต้องหักตัวเองนะเขาต้องให้ตัวเองได้ไปในสิ่งที่ตัวเองอยากไปแท้ๆนะโมเมนว่าเออไปใส่เอาแต่เวียดเวียกเวียกไปเห็ดน้ำเอาอีแบบนั้นเขาเครียดเครียดอยู่ตลอดเวลานะ ฉะนั้นแล้วถ้าผ่ายที่ไฟตกอยู่ผ่ายที่กาลังที่เจออากาศที่มันเบิร์นเอากับสีวิตแล้วเหตุใ้เฮาบม่อยากไปต่อเงินคําหลายจำไหนก็บ่อยากเอาแล้วมันเมยมันท่อมันเฟลลองฟังที่ครูตุ๊กตาว้าตรงนี้แล้วไปลองเบิงรงดูว่าจะปรับบนไหนปรุงบนไหนแก้บนไหนกับตัวเองให้มันมีความบันล้านกับสีวิตหลายข้นเนาะสําหรับคลิปนี้ถ้าผ่หมักพิมพ์คําว่าหมักให้ครูตุ๊กตาอยู่ใต้คลิปนี้เด้อแล้วเจอกันในคลิปหน้าสบายดี